คลาดจากพระนครเพื่อมาขอ นาเคนเวสสันดรตัวมิ่งเมืองพราหมณ์รู้เรื่องจึงมุ่งสู่กรุงศรีพี เมื่อเห็นประชาสี ประชาชีอย่างมากพราหมณ์ก็เข้าไปโยกย้ายพักผ่อนปักหลักเพื่อขอทานจากโพธิญาณเวสสันดรก็มีนกาลครั้งนั้นแล
พุทโธธัมโม ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ บา นี่ขอเจริญสุขทงพัวนา ละประชาทานเจริญดี นะลาในมือนี้ไผลักหนี ให้เป็นนอนผู้นางฟ้า ให้บุญลอนนะ ดอนดอนกามา พอลาเพียงกันกระดามเทือละยาสนี ก่อนคอยแมงผมบางให้คอยเกิน นะขอความสุขนอลาเพื่อนจงเกิดแก่ว่าไทยเฮา ผู้เอาตนนะเข้ามา ฟังแวงละวังพนังลอมนะ พวกเพิ่นพร้อมกะให้อ้วน พวกเจ็บเป็นให้หายป่วย สาธุเด้อ พวกเจ็บเป็นให้หายป่วยผู้อยากรวยผู้อยากรวยผู้ใดอยากรวยยกมือขึ้นแน่ ฟังเด้อผู้ใดมอมามือนี้เสียดายเด้เออ ผู้อยากรวยผู้อยากรวยให้เจ้าซื้อเลขท้าย สี่สองเด้อผู้เพิ่นเท้าให้นมนะคืน นะหันเข้ามาฟังแลกาเส ธามอลามคามนะเดียเดียทานให้น้อ ต่อเนื่องเป็นแลมนะสาธา อยู่ ถ้ามีการทานนวโรการวันนี้อาตมาภาพก็จะได้ดำเนินหน้าที่ขององค์พงเพศเวสสันดรตอนนี้จะกล่าวถึงองค์พงเพศเวสสันดรและทั้งบออนางมัทธีศรีสมรพร้อมกันหาชาลีลูกโอทรนั่งกุชรลงทานซึ่งเป็นประจำในขณะที่กำลังบริจาคทานอยู่นั้นก็ได้เรรักก็ได้ทัศนการเห็นพราหมณ์ทั้งแปดเข้ามาสู่ที่ใกล้นึกแปลกใจจึงได้ออกเอ่ยเผยวาจาออกไปว่าพ่อใหญ่พราหมณ์เอ้ยพวกเจ้าลูกตั้งแต่ดาวเขตทินทั้งใดลาผ้ากันมาอย่างน้อดุงดังมาทั้งทีเมนผ้ากันมาแต่บ้านใดเมืองใดน้อพ่อใหญ่พราหมณ์
โดยขน่อยใต้ฟ้าละอองธุลีพระบาทพระเจ้าค่ะ
อืม
ข้าน้อยนั้นลูกแต่ดาวประเทศทินเมืองกะลึง
อืม
ได้เดินมาถึงหวังเพิงโพไส้ตน
อืม
พอว่าทั้งบ้านนั่นฝนกันดานแห่ง ทั้งแรงอีกเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเจ็ดหยับหยับหยับเงียบเจ็บอีหน้าที่จังสันหลับว่าพระโอ้เบิดหมองสิเพิงสิผ้าละก็เลยมาพาพญาทั้งเมืองผู้ขานั่นเป็นแต่งให้ผู้ขาทั้งแปดคนนี่มาขอสร้างพระเจ้าค่ะ
อืม โอ้จังว่าว่าพากันมา อ่ามาขอสร้าง
โดยกันหน่อย
เพราะว่าบ้านเมืองเจ้านี่มันแห้งมันแรง
แมนค่ะหน่อย
มันก็แห้งอยู่ดอกข่อยมาหอดนี่ก็ฮ้อนเออ
แมน
ฝนตกอยู่ทั้งอำเภอเมืองเออบ้านเฮาละแดดว่าซั่นโอ้ยเอาเอาพ่อใหญ่พราหมณ์คือว่าพวกเจ้ามามื้อนี้คือว่ามาขอสร้างว่าติ
โดยกันหน่อยว่าสิขอ บิงสั่งมุ่งค้นมาสนเมื่อบ้านเมื่อเมืองหาว่าฝนดี หาว่าฝนตกเปิดเขาท่านย่าหารก็สิได้มักได้ผลผู้ขาก็สิได้อุดมสมบูรณ์บ้านเมืองก็สิมีค้ามีขายเกิดขึ้นแน่พระเจ้าค่ะ
อืม โอ้เอาล่ะพ่อใหญ่พราหมณ์เอ้ยขั้นมันเป็นคือว่าเฮาก็บ่ว่าแนวใดดอกแต่ว่าเจ้าอยากได้สร้างนั่นอยากได้สร้างชื่อว่าจังใดมันมีหลายโตอยู่ได้อยู่เมืองเฮานี่
เอาคือว่าจังสั่นเนาะบาดนี้เนาะ
อืม เอามันก็มีหลายโตหลายโตเนี่ยอยากได้สร้างตัวไหนชื่อว่าจังใดฮู้บ่
หัวว่ายากคือบ่สร้างมาว่าจะสั่นเนาะเอาเลือกตัวนี้เนาะว่าเนาะอันเอาจังสี่พอพระองค์เอ้ย
เออ เอาจังได
ในเรื่องในว่างของพระองค์นั้นมีสั่งว่าจังไดแน่ไรให้ฟังแน่พระเจ้าค่ะไล่ซื้อสั่งให้ผู้ขาฟังแน่
โอ้ เอาขั้นจังสั่นขั้นว่าเจ้าอยากได้ อยากได้โตที่มัน อ่าบ่แห้งบ่แล้งแม่นบ่
แม่น
เอาไปฮอดบ้านแล้วฝนตกเทลังลงแม่นบ่พอเยพาม
โดยพระพุทธเจ้าค่ะ
สร้างตัวนี้ชื่อว่าสร้างอ่าหน้าเค้นตัวเกิดเป็นครูบารมีของเฮาสร้างตัวนี้ถ้าแม่โต เข้าไปกลางทางใดก็ตามสร้างฝนสิตกหยาดย่อยเมืองบ้านสิสุ่มเลิงเพราะฉะนั้นเฮาสิใส่เฮาสิให้โตนี่ล่ะพอเยพามแต่ว่าก่อน
โดยดีๆพระเจ้าค่ะ
ก่อนเฮาสิให้นั่นเฮาให้เจ้านั่นพันละหน้าความแห่งความแรงให้เฮาฟังเบิ่งสังก่อน เออว่ามาแต่บ้านใดเมืองใด ว่าแรงความแห่งความแรงเป็นจังใดว่าเป็นกองเย้าๆให้อีพ่ออีแม่เฮาฟังเบิ่งก่อนนะพยาพาม
มาแม่สูพอพญาเพิ่นอยากฟังก่อน
อืม
มาล่ำมาเตยเพิ่นฟังมากระดาษว่าพระละนาเมืองว่าแห่งแรงซ้ำไหนสูมาแม่สู
มากันจะก้นก่อน
แปดคน
โอ้บ่แม่นสิมีหลักแปดว่ายาย แปดคนว่าติ ปาดมาตัวมาไกล
โดย มาขอสร้าง
มาขอสร้าง
น้ำสร้างไปเท่าไหร่กัน
อืมน้ำห่วยน้ำสร้างว่าจังไดเนาะบาดนี่ <laughs> เอาว่าเบิ่งว่ายายพาม
บัดนี้ นะ ของน้อ สวมบทพ่อเจ้าแม่น บอกแฟนเก่าที่สั่งทำให้จำชื่อเอาแต่ข้าวหลังเคยได้ฟังมาเต็มที่ พวกลูกหลานยินดีมาเจ็ดแจงเทศแสดงกระแสเรื่องว่าต่อก่อนนะเจ้าหัวหลาน มาไกลสีกะสิยอกย่อนโปรดสถาทานนิทานชาดกมีประเพณีบาน คือว่าเจ้ามาลานลักนาดีเวสสันดรกะจังเขียนนะลักนาดีพระมนาจารย์วานเมืองกะเรื่องมันอย่างไง ตั้งแต่ปลาไหลขันโยทองมาเมืองบ้านกะเล่าตาย พวงโมกบเขียดแองไง บ่ได้ไงเย้าไงเกิดเป็นไฟวันกลมไล่ละอองไข่โกมา กินแต่ดินจนศพหมุนช้างโผมองบ่ออกมองบ่ออกแอะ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 
โอ้ยคือสิแห้งเจ็ดสิแรงคักเนาะยายเนาะแห้งสิห้องก็บ่มี
เมฆห้องคองทาแต่หาฝน นะพวงไก่แก่น้อ ไก่จอนนะเริ่มแก่เขาสารพวงหมู่คนเริ่มกันโออ่างกะทันบ่มีน้ำมาผ่านแต่มาให้ กะไก่มากะไก่เน่แปลว่าได้อาบน้ำมาเล่นได้รวบเลี้ยง นะ จางว่าเมื่อนังนั้นแม่ใหญ่เกื้อกินมาแข้งเล่าแข้งนะจนว่าหลังเล่าแอนบ่มีน้ำสิลองพ่อใหญ่ท้องกำกำปั้นยิงยีกันตีเขาดอกพาลางนะแม่ใหญ่เกื้อหลังกระโจดจังกังแม่ใหญ่เกื้อหลังกระโดดจังกังนั่งมองว่าเสียงเองนะเล่าหอดว่าแอนแอน แอนเอ็น แขนดอใดบัดแองลำบ่มีน้ำมาใส่แต่ตี พอใหญ่สี ได้เพื่อผา ปูว่าสิเหี่ยวเบ่งออกจนหน้าเบี้ยวเบี้ยวบ่มีแล้วเหี่ยวสิไหล จังว่าบทเป็นได้มาเคียงเลงลาวเราลงเองจนว่าเหนือเยียงตายได้โลลุ่มจมทองนา บ่แม่ใหญ่สีดอกข้าวนั้นเห็นว่าแข็งปานว่าไก่เอ็นกา เล่าแย้มนั่งมอนดินดอนเกิดแรงแรงฝนฟ้าบ่หวยหามนะทันตานี้น้องไว้ก็ให้โลกขชาติใบเหลืองนะหน้าเฟียงกลายเป็นนาโน นนะ ส่วนมอนกลายเป็นดงมังองคันนีดาวพวงหมูจีนายให้ หาควายอยู่วอนวอนเอ้ยโยมเอ้ยก้มเขียนให้อยู่จนจนคนกะอกอังเอาบ่มีเขาดอกอยู่พังดักจางว่าเพียกเกลือเหือยา หัวก้อยก็เลยพ้อยสูนเป่า คนก็ออกกันเขายิ่งสันดอกยาแจ้งนะได้เจ็ดปีปลายเจ็ดเดือนแต่มันยังโยนบ่มีพอดอกหาฝนนะคนก็ยังน้อ ทุกข์ร้อน เกิดอยากแนวกินพอพระองค์เอ้ยรักษาศีลเจ็ดวันตลอดเดือนก็ เลยแล้ว ฝนบ่มาแล้วเบิดแนวสิกิตอพระทั้งแปดก็คิดฉลาดพ่อองค์ลำมนอตามนะสาวาเวทนออยู่กามนะเมืองพี่บุญฝนมันลางนะ สาวาเวทนออยู่กามเมืองอุบลฝนกะลาง อยู่ปาเสไสแก้วกูปัจจยานาเข็มเขาเผือกดอกคนยอง กันสิตกไปห้องมันใดฝนสิลางได้ทำนาวันกามีนาวาซาลืมนะกลางว่ามือเสือกมือ บ่ทันโดนบ้างทั้งแปดเพื่อประสงค์ขอทางจึงได้เดินทางด้านนาหมดวันดอกยองคำมาจึงมาหอดองค์ธรรมาพระเวทกำลังน้อกีสางความเฮา เจเราขอนั่นละดา ละพอพระองค์เดิม
โทษโทษโทษพยาพามคือว่ามวนแท้
จังสันละพ่อพระองค์เอ้ยเดี๋ยวนี้บ้านผู้ขานั่นทุกข์ยากหายปากกำกินมันหมก
อืม อืม
ท่านว่ากินหมกมันปากกับว่าดำป่านนี้พ่อพระองค์
มันถูกมันยากเนาะมันแห้งมันแล้งคือว่าพยาพาม
โดยพระเจ้าค่ะ
เอาคันจังสันเฮากันสิทานให้อยู่ให้เฮาตั้งจิตอธิษฐานก่อนเด้อพยาพามเด้อ นี่ นะ ลาโพธิสัตว์เจ้า นะเดียมพระ ไทยบ่ซอยเสือ เกินคำพามกะบ่ได้สิยอสั่งว่าพอทาน นะละวังเทพันมาทางนา อาณา คาตาชาติไม่ดวงไทย พองแถว นะขันทานแล้วสิเลียวหาวอนเอ็มนะ สาธุ เด ข้าขอวอนละวานวายวาอินตาให้ลิงลามนาเทวดาผู้กำว่าเสินทำในลำเยียง ลาเทียมสอดส่องแจ้งว่าแยงส่องว่าโลกา ลาข้าขอวันทานา เอ้ยการโทเลียตะไว้นอมนะการทั้งจอมมาใจเจ้าองค์อินทาเทวรา ก็ประกาศให้หูเผ่าเจ้าให้ลำฟังนะลาใน เมื่อนี้ ข้าสิได้ ว่าแต่งตั้ง นะถอดพางสร้างละมองคู ให้คนจนพามนาพวกกาวจาละวันไหว ลาทานไว้ใจ ว่าใส่เรื่องนะเพียงพระจันทร์บ่เรื่องอาลาเกิดไปใน ว่าชาติหน้าขอให้ได้พระนิพพานนะ ลาโพธิญาณดวงแก้วแนวคุณอันประเสริฐขอให้เกิดแก่ข้าว่าสมดามดังมาโนลาลายาในโหวลุงไต วาโลกาวาโลกุลนะให้มีบุญก็กุมบาความกันอยู่บ่เศร้า ลาพอได้เอาว่าสังขารนิลพานให้มุมฟังขอ ให้ได้ว่าสมบังดังนิพพานที่ตั้งไว้ละมวลพร้อมโคโซเนว ด้วยคาถามาสังแก้วขอให้เกิดไตยัน ลาคำสงสารกาเสียชนบ่เกี่ยวบุญละมา ไกล นะลาทาละไม่ว่าเขามีให้มีผลจะลอยดัง อิชิตังปะชิตังอาตุมหังสิ่งที่นึกอยากได้ให้ไหลอ่อนว่าลังหวง ลาพร้อมลาพามเลี้ยวไปเอาน้ำเต้าแก้ว มายศยาลงมือพา มขอให้คือคำจา โคโสอัลละวัน นี้ละลาทอลานิวนังลา นะวาทีพาให้ลิงลามคำทั้งโฆษณา นำให้จำไว้ สู่พระองค์เอ๋ยนะลาพ่อแม่เอ๋ยบัดนี้ปองว่าลงแล้วว่าแนวใดบ่ได้ว่าทางตัวพี่ อิ่มและสันตา ธรรมนา ลับแล้วไปทอนยาโซนาลาพวกคุณโยมทุกท่านเชิญแจกวันละท่านของเสเป็นเงินเหลือทองให้แต่ทานละวัน นี้นะ ขอ ให้มีเจ้าบุญโลดโกศลมาคำทาลาขอ ให้เป็นสาพานสำเภาท้องไตเต่าเดพาเจ้าสู่สวรรค์นะพระเวทำทานสร้างละมงคลตัวปัสเส เกิดไปใน วาชานาให้สมดามนะดัง มา โน พ่อพามเอ้ยพ่อพามเอ้ย เอาไปสัพพยพามทั้งตัวพิมพ์และสันตาเข้ากับเขียนให้เบิดเรียบร้อยเข้าข้านให้หลับพยพาม
สาธุกราบถวายพระพรขอให้สมมาสมหมายขันปรารถนาสิ่งใดขอให้พระองค์ได้สิ่งนั้นเด้อพระพุทธเจ้าค่ะ
สา ธุ
คืนยังคืนยังเบิ่งก็ลืมบ่แรงที่ท่าแป้งแอวสาวว่าแล้วเจ้า แล้วเจ้าเอวอวดประเสใส่กะสิขึ้นหน้าไปสิเขียวขึ้นเมืองดา เฮ้อเฮ้อ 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 ได้สร้างแล้วแม่ใหญ่เอ้ย จะขึ้นมา